สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นกฎหมายที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ค่อนข้างคลาสสิกเลยค่ะ อาจจะเจอได้ในชีวิตจริง หรือว่าอาจจะเป็นประเด็นในข้อสอบก็ได้นะคะสำหรับคนที่กำลังเตรียมสอบ ไม่ว่าจะเป็นเนติบัณฑิตอัยการผู้ช่วยหรือผู้ช่วยผู้พิพากษาค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันก็คือ ข้อพิพาทกับเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ เกี่ยวกับแนวเขตที่ดิน แล้วก็การรุกทางสาธารณะ เราจะมาดูกันว่าตามกฎหมายเนี่ยมีแนวทางจัดการยังไงบ้าง เรามีข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้งเรื่องหมุดหลักเขตที่ดิน การรุกที่สาธารณะ แล้วก็ขั้นตอนต่างๆ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มที่ประเด็นแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนบ้านเราแบบว่าแอบย้ายหมุดหลักเขตที่ดินเราไป อย่างนี้เนี่ยมีความผิดทางกฎหมายยังไงบ้างคะ
ครับการกระทำแบบนั้นเนี่ยถือเป็นความผิดอาญาเลยนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 363 ครับ ฐานทำให้เสียหาย เคลื่อนย้าย หรือทำลายเครื่องหมายเขตอสังหาริมทรัพย์ โทษก็คือจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ และคำว่าเครื่องหมายเขตเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่หมุดของทางราชการนะครับ คืออาจจะรวมถึงรั้ว หรือสิ่งอื่น ๆ ที่ใช้แสดงแนวเขตก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ หมายถึงรั้วก็นับเป็นเครื่องหมายเขตได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ โดยเฉพาะสำหรับคนเตรียมสอบ คือความผิดตามมาตรา 363 เนี่ยเป็นความผิดที่ยอมความได้ครับ ซึ่งก็หมายความว่ามีอายุความร้องทุกข์แค่ 3 เดือนเท่านั้นเองนะครับ นับแต่วันที่รู้เรื่องและก็รู้ตัวคนทำผิด
โห 3 เดือนเองเหรอคะ สั้นมากเลย
กับ คัดเตือนนี้ไปก็คือขาดอายุความร้องทุกข์ไปเลย กฎหมายเขาอยากให้รีบเคลียร์กันระหว่างเอกชนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 67 กับ 109 นะครับ ก็ยังห้ามเคลื่อนย้ายหมุดโดยพลการด้วย อันนี้มีโทษปรับอีกต่างหากไม่เกิน 2,000 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 3 เดือนครับ เป็นคนละส่วนกับอาญามาตรา 363 นะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เรื่องอายุความ 3 เดือนนี้ต้องจำให้แม่นเลยนะคะ แสดงว่ากฎหมายต้องการให้รีบจัดการ แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เห็นตอนเขาย้าย แต่เราแค่สงสัยว่า เอ๊ะ หมุดมันหายไปหรือเปล่า หรือแนวเขตมันดูไม่ตรงกับโฉนด อันนี้ควรเริ่มยังไงดีคะ
อ๋อครับ กรณีสงสัยเนี่ยเราสามารถยื่นคำร้องครับ ขอรังวัดสอบเขตที่ดินที่สำนักงานที่ดินในเขตพื้นที่เราได้เลย คือพอเรายื่นเรื่องไปแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีหนังสือแจ้งเจ้าของที่ดินข้างเคียงให้มาระวังชี้แนวเขตในวันที่นัดรังวัดครับ
แล้วถ้าเพื่อนบ้านเขาไม่มา หรือมาแต่ไม่คัดค้านล่ะคะ
ครับ ถ้าเขาไม่มา หรือมาแล้วไม่คัดค้านอะไร พอเจ้าหน้าที่รังวัดเสร็จ ปักหมุดใหม่เรียบร้อย เขาก็จะติดประกาศผลการรังวัดไว้ 30 วันครับ ถ้าไม่มีใครคัดค้านภายใน 30 วันนั้น เราก็เอาโฉนดไปให้เจ้าหน้าที่ลงเลขหมุดหลักเขตใหม่ได้เลย
อ๋อค่ะ แต่ถ้าเกิดเขามาร่วมชี้แนวเขตด้วย แล้วเขาคัดค้านบอกว่าแนวเขตที่รังวัดใหม่เนี่ยไม่ถูกต้อง อันนี้จะทำยังไงต่อคะ
ครับ ถ้าเกิดการคัดค้านแล้วตกลงกันไม่ได้ในวันนั้นนะครับ เจ้าพนักงานที่ดินเขาก็จะแจ้งให้ฝ่ายที่คัดค้านนะครับ ไปฟ้องศาล ต้องฟ้องภายใน 90 วันนะครับ นับแต่วันที่ได้รับแจ้งจากเจ้าพนักงานที่ดิน
90 วันนะคะ
ใช่ครับ หากไม่ไปฟ้องภายใน 90 วันนี้ กฎหมายก็จะถือว่าไม่ประสงค์จะสอบเขตที่ดินนั้นต่อไปแล้ว เรื่องการสอบเขตก็จะยุติไปครับ
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากการย้ายหมุดซึ่งเป็นการกระทำที่ชัดเจนแล้วเนี่ย อีกเรื่องที่ได้ยินบ่อยๆ แล้วก็ต้องระวังมากๆ เพราะอาจจะเสียสิทธิ์ในที่ดินไปโดยไม่รู้ตัวเลย ก็คือเรื่องการครอบครองปรปักษ์ใช่ไหมคะ รบกวนช่วยอธิบายหลักเกณฑ์สำคัญสำคัญหน่อยค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ คือถ้าที่ดินส่วนที่อาจจะถูกรุกนั้นเนี่ย เพื่อนบ้านเขาได้เข้าครอบครองแบบว่าโดยสงบ เปิดเผย แล้วก็ด้วยเจตนาที่จะเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อกันเป็นเวลา 10 ปีขึ้นไป อันนี้เพื่อนบ้านอาจจะได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินส่วนนั้นไปเลยนะครับ โดยการครอบครองปรปักษ์ตามปปพมาตรา 1382
10 ปีเลยเหรอคะ นานเหมือนกันนะ
ครับ 10 ปี คือมันสะท้อนหลักที่ว่าเจ้าของทรัพย์สินก็มีหน้าที่ต้องดูแลใช้ประโยชน์ในที่ดินตัวเองด้วยนะครับ ถ้าเราปล่อยปละละเลยนานเกินไป จนคนอื่นเขาเข้ามาครอบครองอย่างจริงจัง กฎหมายก็อาจจะให้สิทธิ์เขาไป
อืม
ดังนั้นเจ้าของที่ดินก็ควรจะหมั่นตรวจสอบดูแลแนวเขตตัวเองอยู่เสมอครับ ถ้าเจอว่ามีการรุกเข้ามา ก็ต้องรีบฟ้องคดีเพื่อเอาคืนการครอบครอง อันนี้มีอายุความ 1 ปีนะครับ นับแต่วันที่ถูกแย่งการครอบครองไป
ค่ะ เข้าใจหลักการแล้วค่ะ แสดงว่าการปล่อยไว้นานเกินไปนี่เสี่ยงสูงจริง ๆ ทีนี้ขอขยับไปดูประเด็นที่อาจจะกระทบคนเยอะขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นกรณีเพื่อนบ้านไปสร้างอะไรปิดกั้นหรือว่ารุกทางสาธารณะไปเลย อันนี้ทางกฎหมายมีวิธีจัดการยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับ ถ้าเป็นเรื่องทางสาธารณะ อันนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ เพราะว่าทางสาธารณะเนี่ยมันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน คือใช้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง หน่วยงานท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล อบต หรือกทม แล้วแต่พื้นที่ เขาจะมีหน้าที่ดูแลโดยตรงครับ
แล้วเขาจะทำยังไงคะ ถ้าเจอคนบุกรุก
ครับ ถ้าเจ้าหน้าที่เขาตรวจพบการบุกรุก เช่น อาจจะสร้างรั้วหรือต่อเติมบ้าน ล้ำเข้ามาในเขตทางสาธารณะ อย่างแรกเลยคือ เขาจะตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็จะออกเป็นคำสั่งทางปกครองครับ คือส่งหนังสือแจ้งให้ผู้บุกรุกเนี่ยทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างนั้นออกไป ภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งตามแนวปฏิบัติที่อ้างอิงปว 40 นะครับ อาจจะกำหนดไว้สัก 15 วัน
แล้วถ้าเขาไม่ยอมรื้อล่ะคะ
ครับ ถ้าผู้บุกรุกเพิกเฉยไม่ทำตามคำสั่งใน 15 วันนั้น เจ้าหน้าที่อาจจะมีการแจ้งเตือนอีกครั้ง แต่ถ้ายังฝ่าฝืนอีก คราวนี้หน่วยงานท้องถิ่นเขามีอำนาจเข้ารื้อถอนเองได้เลยครับ แล้วค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะไปเรียกเก็บจากตัวผู้บุกรุก พร้อมกับเงินเพิ่มอีกร้อยละ 25 ต่อปีด้วยนะครับ
โห มีคิดดอกเบี้ยด้วย
ใช่ครับ แต่ว่าก่อนที่เขาจะเข้ารื้อเองเนี่ย กฎหมายก็กำหนดว่าต้องมีประกาศแจ้งกำหนดการรื้อถอนให้ทราบล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย 15 วันเหมือนกันครับ เพื่อให้โอกาสสุดท้าย
ค่ะ นอกจากเรื่องรื้อถอนแล้ว มีเรื่องทางคดีอาญาด้วยไหมคะ
มีครับ นอกเหนือจากมาตรการทางปกครอง คือการสั่งรื้อแล้วเนี่ย หน่วยงานรัฐยังสามารถดำเนินคดีอาญาได้อีกหลายข้อหาเลยครับ เช่น ความผิดฐานบุกรุกที่สาธารณะ ตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 9 ประกอบมาตรา 108 ทวิ อันนี้โทษค่อนข้างหนักนะครับ หรืออาจจะเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ที่ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ ตามปอาญามาตรา 360 แล้วถ้ายังดื้อแพ่งไม่ยอมรื้อตามคำสั่ง ก็อาจจะโดนข้อหาขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน ตามปอาญามาตรา 368 เพิ่มไปอีก
โอ้โห หลายข้อหาเลยอะ
ครับ หรือถ้าถึงขั้นไปต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ตอนเขาจะมารื้อ ก็อาจจะโดนข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานตามมาตรา 138 ได้อีกครับ
โห มีทั้งขบวนการทางปกครอง แล้วก็อาญาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แสดงว่าเรื่องรุกที่สาธารณะนี่ทางการเขาค่อนข้างจริงจังมากๆ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมกระบวนการทางกฎหมายนะคะ ในการจัดการข้อพิพาทเรื่องแนวเขตที่ดิน ทั้งการย้ายหมุด การรังวัดสอบเขต แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องครอบครองปรปักษ์ รวมถึงการดำเนินการเมื่อมีการรุกทางสาธารณะ ซึ่งก็มีทั้งมิติทางแพ่ง อาญา แล้วก็ปกครองเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะไปหมดเลย การทำความเข้าใจหลักเกณฑ์ ขั้นตอนต่างๆ เหล่านี้ก็เลยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบกฎหมายในตำแหน่งต่างๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึกประเด็นกฎหมายในวันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ และสำหรับท่านผู้ฟังโดยเฉพาะผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบ หรือสนใจแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเด็นกฎหมายต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดิน ครอบครัว มรดก หรืออาญา เพื่อจะนำไปปรับใช้กับการเตรียมสอบหรือเพิ่มพูนความรู้ ก็สามารถกดติดตามช่องฎีกาเก็ง เพื่อรับฟังเนื้อหาดีๆ ที่เราคัดสรรมาเพื่อการสอบโดยเฉพาะได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ